ลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดแชร์ กดชอบ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปพยากรณ์อากาศดีๆ จากลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพบกับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ วันนี้จะมาพยากรณ์อากาศประจำวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาวันนี้จนถึง สิบแปดนาฬิกาวันพรุ่งนี้ โดยอาศัยข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับพ่อแม่พี่น้อง และก็จากข้อมูลจากการวิเคราะห์โมเดลฝน โดยอาศัยข้อมูลจาก windy dot com นะครับผม สำหรับสภาวะอากาศของบ้านเราจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เรามาติดตามกันได้เลยครับ สำหรับสภาวะอากาศของบ้านเราจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เรามาติดตามกันได้เลยครับผม สำหรับอากาศในช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงระหว่างปลายฝนต้นหนาวนะครับผม คือฤดูหนาวก็ได้แจ้งเป็นทางการไปแล้วในวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับพ่อแม่พี่น้อง <coughs> เป็นการเริ่มต้นของฤดูหนาว ดังนั้นอากาศก็จะเปลี่ยนแปลงบ้าง โดยเฉพาะทางภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งจะมีอากาศเย็นลงในตอนเช้านะครับ สำหรับแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากประจำวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาวันนี้ จนถึง สิบแปดนาฬิกาวันพรุ่งนี้ โดยแยกบริเวณออกเป็นได้ส่วนเดียวนะครับ วันนี้คือบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักคือสีเหลืองครับผม คือตั้งแต่ประมาณ สามสิบห้าจุดหนึ่ง ถึง เก้าสิบ มิลลิเมตร โดยไล่มาตั้งแต่ทางภาคตะวันออกกันนะครับ ได้แก่จังหวัดสระแก้ว จันทบุรี ตราด ระยอง ชลบุรี จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ จังหวัดระนอง จังหวัดพังงา จังหวัดนครศรีธรรมราช ตรัง พัทลุง สตูล สงขลา ยะลา ปัตตานี และจังหวัดนราธิวาสนะครับ พ่อแม่พี่น้อง ส่วนที่อื่นนั้นไม่เป็นพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักนะครับ แล้วมาติดตามการพยากรณ์อากาศของประเทศไทยกันครับผม ลักษณะอากาศทั่วไปของประเทศไทยประจำวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาวันนี้จนถึง สิบแปดนาฬิกาวันพรุ่งนี้ โดยพบว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนปกคลุมภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้านะครับผม ในขณะที่มีหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณใกล้ชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลาง ประกอบกับมีแนวลมพัดสอบของลมตะวันตกและลมตะวันออกเฉียงเหนือ บริเวณภาคกลางตอนล่าง และภาคตะวันออก ส่งผลทำให้ประเทศไทยตอนบนยังคงมีฝนฟ้าคะนอง และมีฝนตกหนักบางแห่งในภาคตะวันออก ประกอบกับลมตะวันตกและลมตะวันตกเฉียงเหนือ พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้ และอ่าวไทย ส่งผลทำให้มีฝนตกหนัก บางแห่งในภาคใต้นะครับพ่อแม่พี่น้อง ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว ดูแลรักษาสุขภาพ อันเนื่องจากสภาวะอากาศที่เปลี่ยนแปลง และระวังอันตรายจากฝนตกหนักไว้ด้วยนะครับผม ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังปานกลาง โดยทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง มีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าว เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะครับ สำหรับในช่วงวันที่สอง สองถึงห้า พฤศจิกายนนี้ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลาง ถึงค่อนข้างแรงอีกระลอกหนึ่งจากประเทศจีนจะแผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ภาคใต้ตอนบน และทะเลจีนใต้ ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนมีฝนฟ้าคะนอง กับมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ในระยะแรกๆนะครับผม หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลง โดยมีอากาศเย็นกับมีลมแรง โดยทางภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียส ส่วนภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส ในขณะที่ร่องมรสุมพาดผ่านภาคใต้ตอนกลาง ทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักถึงหนักมาก บางแห่งนะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทย ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาวันนี้จนถึง สิบแปดนาฬิกาวันพรุ่งนี้กันครับผม โดยแยกออกเป็นรายภาคดังต่อไปนี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง ภาคเหนือพบว่าอากาศเย็นในตอนเช้าทางตอนบนของภาค โดยมีฝนร้อยละสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดตาก พิษณุโลก และจังหวัดเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันครับผม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือคาดการณ์ว่าอากาศเย็นในตอนเช้าทางตอนบนของภาค โดยมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ และจังหวัดสุรินทร์ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางภาคกลางและภาคตะวันออกกันครับ โดยภาคกลางคาดการณ์ว่าจะมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดกาญจนบุรี ลพบุรี สระบุรี นครปฐม ราชบุรี สมุทรสงคราม และจังหวัดสมุทรสาครนะครับผม อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ส่วนภาคตะวันออกนั้น คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดสระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง อาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะครับผม ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังด้วยนะครับ เราเลื่อนลงมาดูการพยากรณ์อากาศของทางภาคใต้กันครับผม ภาคใต้ฝั่งตะวันออกหรือฝั่งอ่าวไทย คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา ปัตตานี และจังหวัดนราธิวาสนะครับผม อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร และบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง อาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะครับผม เราข้ามฝั่งมาทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกกันครับผม ภาคใต้ฝั่งตะวันตกหรือฝั่งอันดามัน คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ตรัง และจังหวัดสตูล อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสอง ถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะครับ เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศสำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลกันครับผม คาดกันว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เรามาวิเคราะห์โมเดลกดฝนกันครับผม โดยอาศัยข้อมูลจาก windy ดอท คอม นะครับ โดยพบว่าโดยลักษณะทั่วไปของโมเดลฝนตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาวันนี้ จนถึงวัน แปดโมงเช้าของวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนก็พบว่าส่วนใหญ่ประเทศไทยเกือบทั่วทุกภาคนะครับ ไม่มีฝนครับผม มีก็จะมีเล็กน้อยครับ อยู่ อยู่ทางภาคใต้นะครับพ่อแม่พี่น้อง ส่วนใหญ่อยู่แถวทางจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช จังหวัดพัทลุงนะครับ ในช่วงเวลาตั้งแต่ สิบเก้านาฬิกาจนถึงประมาณ แปดโมงเช้าของวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนครับพ่อแม่พี่น้อง รวมไปถึงสปป.ลาวด้วยนะครับ ไม่มีกลุ่มเมฆฝนครับผม ตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาจนถึงเวลา แปดโมงเช้าของวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนะครับ โดยเรามาดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับผม โดยในช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกา ก็พบว่าประเทศไทยก็ยังไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผม ส่วนใหญ่ไม่มีกลุ่มเมฆฝนครับในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกา โดยประเทศไทยมีกลุ่มเมฆฝนอยู่บริเวณอ่าวไทยนะครับผม แต่ก็จะเป็นอ่าวไทยตอนล่าง อยู่ตามแนวชายฝั่งของจังหวัดสุราษฎร์ธานี ไล่ลงไปจนถึงจังหวัดสงขลาครับผม แต่ก็อยู่ในลักษณะเล็กน้อยนะครับพ่อแม่พี่น้อง ส่วนภาคอื่นนั้นไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับ ในเวลา ยี่สิบสองนาฬิการวมไปถึงสปป.ลาวด้วยครับผม ไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผม พอเรามาดูโมเดลฝนในช่วงเที่ยงคืนของวันที่ สามสิบเอ็ด ลอยต่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ก็พบว่าประเทศไทยไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผมในเวลาดังกล่าว รวมไปถึงสปป.ลาวด้วยครับพ่อแม่พี่น้อง โดยประเทศไทยเรามีกลุ่มเมฆฝนอยู่ยอมหนึ่งอยู่ในอ่าวไทยนะครับ ก็อยู่ในลักษณะเล็กน้อยนะครับพ่อแม่พี่น้อง ส่วนที่อื่นนั้นไม่มีกลุ่มเมฆฝนครับผม พอเรามาดูโมเดลฝนกันในช่วงเวลาตีห้าครับผม ห้านาฬิกาของวันที่ วันที่หนึ่ง พฤศจิกายน ก็พบว่าประเทศไทยก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับ ทั่วทุกภูมิภาคครับผม แต่ก็จะมีหย่อมหนึ่งอยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน อยู่แถวทางจังหวัดหนองคาย จังหวัดอุดรธานี อาจจะเลยไปถึงจังหวัดบึงกาฬครับ แต่ก็เป็นกลุ่มเมฆลักษณะเล็กน้อยครับผม ในช่วงเวลา ห้านาฬิกาของวันที่หนึ่งนะครับ ส่วนสปป.ลาวก็เช่นกันครับพ่อแม่พี่น้อง ไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผม พอเรามาดูโมเดลฝนกันในช่วงเวลา แปดโมงเช้าของวันที่หนึ่งพฤศจิกายน ก็พบว่าประเทศไทยก็ยังไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผมกลุ่มเมฆฝนของประเทศไทยส่วนใหญ่ก็ยังอยู่ในอ่าวไทยอยู่นะครับอยู่ในทะเลครับผมส่วนใหญ่ก็อยู่ในลักษณะเล็กน้อยนะครับและก็ยังมีมีหย่อมเหมือนเดิมครับอยู่ที่เดิมครับสำหรับทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อยู่แถวจังหวัดหนองคายจังหวัดบึงกาฬอุดรธานีบางส่วนครับในลักษณะเล็กน้อยนะครับผม ถ้าตกก็อาจจะตกในลักษณะโปรยปลายหรือไม่ถึงปานกลางครับพ่อแม่พี่น้องส่วนภาคอื่นนั้นไม่มีกลุ่มเมฆฝนรวมไปถึงสปป.ลาวก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผม ในเวลาแปดโมงเช้าของวันที่หนึ่ง พอเรามาดูโมเดลฝนกันในช่วงวัน ในช่วงสิบโมงเช้าของวันที่หนึ่ง ประเทศไทยและสปป.ลาวก็ยังไม่มีกลุ่มเมฆฝนเหมือนเดิมครับพ่อแม่พี่น้องแต่ประเทศไทยของเรามีกลุ่มเมฆฝนอยู่ในอ่าวไทยตอนบนนะครับ อยู่ตามแนวชายฝั่งของจังหวัดชลบุรีระยองจังหวัดตราดครับผมแต่ก็อยู่ในลักษณะเล็กน้อยเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ยังมีอยู่นิดหน่อยอยู่แถวทางจังหวัดระนองจังหวัดพังงานะครับแต่ก็เบาบางมากครับผมสำหรับประเทศไทยในช่วงในพื้นที่ของจังหวัดทางภาคใต้ภาคเหนือไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับภาคอีสานมีกลุ่มเมฆฝนอยู่หย่อมหนึ่งเหมือนเดิมครับกระจายตัวอยู่แถวทางจังหวัดหนองคายบึงกาฬอุดรธานีในลักษณะเล็กน้อยครับผมส่วนภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลตลอดทั้งภาคตะวันออกไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับ ในเวลา สิบโมงเช้าของวันที่หนึ่งครับผม ต่อเนื่องไปทางสปป.ลาวก็เช่นกันครับผมไม่มีกลุ่มเมฆฝนครับผมสปป.ลาวถ้ามีกลุ่มเมฆฝนก็จะเป็นกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อย กระจายอาจจะอยู่ในลักษณะครึ้มครึ้มฟ้าครึ้มฝน อยู่ในตั้งแต่แขวงบริคำไซขึ้นไปจนถึงลาวตอนเหนือนะครับผมพงสาลีหลวงน้ำทาเป็นต้นครับพ่อแม่พี่น้อง อาจจะอยู่ในลักษณะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับผมโดย โดยทั่วไปสำหรับทางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและสปป.ลาวตอนเหนือก็จะเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องความเย็นได้เคลื่อนตัวเข้ามาปกคลุมและ ได้เลื่อนตัวลงมาต่ำ ทำให้สภาพอากาศโดยเฉพาะฝนฟ้าอากาศฝนนั้นได้เคลื่อนตัวลงไปแถวทางภาคใต้เสียเป็นส่วนใหญ่แล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องเรามาติดตามโมเดลฝนกันในช่วงเวลา สิบสองนาฬิกาของวันศุกร์ ที่หนึ่งนะครับช่วงนี้ประเทศไทยก็มีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างเล็กน้อยครับผมโดยเฉพาะทางภาคใต้ก็เริ่มมีกลุ่มเมฆฝนเข้ามานะครับแต่ก็อยู่ในลักษณะเล็กน้อยปกคลุมเกือบทั่วทั้งทุกจังหวัดครับสำหรับทางภาคใต้ในเวลา สิบสองนาฬิกาแต่อยู่ในลักษณะเล็กน้อยนะครับพ่อแม่พี่น้องส่วนกลุ่มเมฆฝนที่คาดการณ์ว่าจะเป็นกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างปานกลางตั้งแต่เล็กน้อยจนถึงปานกลางอยู่แถวทางภาคตะวันออกครับในช่วงนี้อยู่แถวจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีจังหวัดสระแก้วกลุ่มหนึ่งนะครับผมแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งอยู่แถวทางจังหวัดชลบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตราดครับผมสำหรับภาคตะวันออกส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลไม่มีกลุ่มเมฆฝนครับผมภาคกลางก็มีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยคาดว่าจะอยู่ในลักษณะครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับในเวลาเที่ยงวัน ของวันศุกร์ที่หนึ่งตลอดทั้งภาคเหนือก็เช่นกันครับมีฝนเล็กมีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยอาจจะอยู่ในลักษณะครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหมือนกันครับผมรวมไปถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนใหญ่ไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับแต่ก็มีกลุ่มเมฆฝนอยู่หย่อมหนึ่งในลักษณะเล็กน้อยเหมือนกันครับอยู่แถวทางจังหวัดขอนแก่นจังหวัดชัยภูมิหนองบัวลำพูครับผมในเวลาเที่ยงวันของวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับผมเดือนใหม่แล้วครับเดือนพฤศจิกาแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องส่วนสปป.ลาวนั้นก็สรุปโดยภาพรวมก็จะมีกลุ่มเมฆฝนกระจายตัวเล็กๆน้อยๆนะครับผม ตั้งแต่บริคำไซขึ้นไปจนถึงพงสาลีครับในส่วนของลาวตอนเหนือซึ่งส่วนนี้อาจจะอยู่ในลักษณะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับแต่ส่วนทั้งตอนกลางและตอนใต้นั้นไม่มีกลุ่มเมฆฝนครับสปป.ลาวในเวลา สิบสองนาฬิกาของวันที่หนึ่งโดยภาพรวม แล้วสรุปจากโมเดลฝนก็จะพบว่าประเทศไทยเรา ตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาโดยภาพรวมสรุป จากการวิเคราะห์โมเดลฝนก็จะพบว่า ประเทศไทยและสปป.ลาวตั้งแต่ช่วงเวลา ยี่สิบนาฬิกาของวันที่ สามสิบเอ็ด จนถึง ช่วงเวลา สิบสองนาฬิกาของวันที่หนึ่งก็พบว่ามีกลุ่มเมฆฝนน้อยมากนะครับในบางช่วงบางชั่วโมงไม่มีกลุ่มเมฆฝนเลยนะครับผมแต่กลุ่มเมฆฝนก็จะมีอยู่ในช่วงเวลา สิบสองนาฬิกาสำหรับประเทศไทยในภาคตะวันออกและภาคใต้นะครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับการวิเคราะห์โมเดลฝนโดยใส่ข้อมูลจาก วินดี้ ดอท คอม ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมในช่วงเวลา สิบสองนาฬิกา ของวันที่หนึ่ง เดือนพฤศจิกายนครับพ่อแม่พี่น้องเรามาดูการสรุปโมเดลฝนกัน เรามาดู การสรุปการพยากรณ์อากาศประจำวันกันครับผมพยากรณ์อากาศประจำวันพฤหัสบดีที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างเวลา สิบแปดนาฬิกาวันนี้จนถึง สิบแปดนาฬิกาวันพรุ่งนี้พบว่าภาคเหนือมีอากาศเย็นในตอนเช้าทางตอนบนของภาค มีฝน สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนตากพิษณุโลกและจังหวัดเพชรบูรณ์ส่วนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้นคาดการณ์ว่าจะอากาศเย็นในตอนเช้าทางตอนบนของภาคมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่บริเวณชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์และจังหวัดสุรินทร์นะครับผมส่วนทางภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ บริเวณจังหวัดกาญจนบุรีลพบุรีสระบุรีนครปฐมราชบุรีสมุทรสงครามและจังหวัดสมุทรสาครส่วนทางภาคตะวันออกนั้นมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดสระแก้วชลบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตราดส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่นะครับพ่อแม่พี่น้องแล้วเลื่อนมาทางภาคใต้ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์นครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลายะลาปัตตานีและนราธิวาสนะครับผมส่วนทางภาคใต้ฝั่งอันดามันนั้น มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดระนองพังงาตรังและจังหวัดสตูลนะครับผมโดยภาพรวมของประเทศไทยส่วนใหญ่ ก็จะไม่มีกลุ่มเมฆฝนแล้วนะครับผม ช่วงนี้เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วดังนั้นจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าโดยเฉพาะทางภาคเหนือภาคอีสานภาคกลาง นะครับ ส่วนทางกรุงเทพมหานครและภาคตะวันออกและอ่าวไทย อ่าวไทยและภาคใต้ส่วนใหญ่ก็ยังมีกลุ่มเมฆฝนอยู่แต่ก็อยู่ในลักษณะเล็กน้อยแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องช่วงนี้โดยเฉพาะวันพรุ่งนี้ก็อยู่ในกลุ่มฝนที่มีลักษณะเล็กน้อยสำหรับการพยากรณ์อากาศวันนี้กับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ก็ขอยุติการพยากรณ์อากาศไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพ่อแม่พี่น้องขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดแชร์และกดให้กำลังใจทีมงานนะครับผมสำหรับวันนี้ขอขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม